ครับ หวัดดีพี่น้อง เช้ามื้อนี้ครับ หลังจากเอาควายออก ปล่อยเป็ดออกมากินหมากไฮนะครับ เป็นปกติครับ ปล่อยออกมาทุกวัน แต่เช้าแน่มื้อนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ มื้อวานนี้ไปพ้อ น่าจะโตใหญ่ครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่ง ไปชม เดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้อง ไปเบิ่ง ครับ ในระหว่างเดินทางก็พ้อนกครับ นกเขาชวาอยู่ข้างทางพอดีครับพี่น้อง จับอยู่ต้นมะม่วงหิมพานต์ที่ปลูกเอาไว้นะครับ ครับ นี่ครับ มาฮอดแล้วครับผม เดี๋ยวพี่น้องลองแหย่เบิ่งครับ ห้ามลอกเลียนแบบเด้อครับเด้อ เพราะว่าบึ้งเพิ่นสิได้รับอันตรายนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็อันตรายมากๆ ครับ บึ้งบางตัวนะมันสิเต้นใส่เฮาเลยเลยครับ ตามออกมาแล้วครับ ดึงแล้วครับ เพิ่นคิดว่ามันศัตรูเพิ่นครับ หรือไม่ก็คิดว่าเป็นอาหาร นั่น นั่นครับ มาแล้ว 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 นั่น เห็นบ่ครับ นั่น นั่น มาแล้วครับ สีน้ำตาลอ่อนๆ นะครับ นะ มาอีก มาอีก มาโชว์ตัว โชว์ตัวหน่อยหนึ่ง โชว์ตัวหน่อยหนึ่ง บ่ได้ทำลายดอก เข้าไปแล้วครับ ยิ่งดึงนะครับ ดึงอีกแล้วรอบสอง นะ ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว มาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาโชว์ตัวซะก่อนครับ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าฐาน ออกมา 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 มา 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 โอ้ ตัวใหญ่มากเลยครับ เฮ็ดจั่งใดล่ะเพิ่นสิออกมา นะ นะครับ นะ เมื่อวานนี่ก็ออกมาส่ำนี่แหละครับ แน่ เข้าไปแล้ว ติดอีกแล้วครับ ดึงหญ้าอีกแล้วครับ อุ้ย เสียงเพิ่นตีครับ เสียงเพิ่นสู้ นะ ได้ยินบ่ นะ นะ ได้ยินบ่พี่น้อง ปู ตัวใหญ่ครับ เอาไปเบิ่งอีกฮูหนึ่งครับ ครับ ทางผ่านกะอยู่ใกล้ๆ ควายนี่แหละครับ โอ้ ครับ นะครับ นี่อีกซุ้มควายแม่ โอ้ สายมาลูกๆ เพิ่นออก หลบเข้าไปอยู่ในเบิด เอา เดี๋ยวผมเตรียมการแหย่ให้เบิ่งก่อน ติดบ่พี่น้อง ติด ติด ติดพี่น้อง ติด ติด นั่น สู้ละ นั่น เห็นบ่ ดุมากเลยครับ ห้ามลอกเลียนแบบครับ ระวัง บางเทื่อมันกระโดดออกมาเลยครับ เพราะว่าเพิ่นเต้นแบบแมงมุมนี่แหละ นั่น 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 ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว มาแล้ว ออกมาแล้ว ถ่ายตามโซนสวยๆ นี่คือบึ้งครับ ลูกๆ เพิ่นเยอะแยะเลยครับ ฮูนี่เป็นฮูบึ้งดำครับ แต่อีกฮูหนึ่งนั่นน่าจะเป็นบึ้งสีน้ำตาล เดี๋ยวผมสิแหย่ให้เบิ่งแต่ละฮูครับผม มีลูกๆ เยอะแยะเลยครับ บึ้งตัวนี้สีน้ำตาลเลยครับ บ่แม่นสีดำ เป็นบึ้งสีน้ำตาล อู้ พู้นล่ะ ลูก ลูกครับ ลูก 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 บึ้งสีน้ำตาลนะครับ ตัวแม่เพิ่นเป็นสีน้ำตาล ครับ บึ้งนี่ก็หายากแล้วครับ คู่มื้อนี้ ก็ควรอนุรักษ์ไว้ครับ ผมก็บ่ทำลายเพิ่นดอก อนุรักษ์ไว้อยู่นี่ เห็นอยู่คู่ปีอยู่ครับ แต่ก็มีบ่หลาย สองสามรู แต่ปีนี้รู้สึกว่าเห็นลูกเพิ่นพร้อมครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมครับ อันนี้เป็นบึ้งจากธรรมชาติ บึ้งป่าครับ บ่แม่นบึ้งเลี้ยง ครับ ขอบคุณครับผม